Morning นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิป <coughs> วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป One Day with me นะคะ อันนี้คือแบบเพิ่งตื่นนะคะ ก็เตรียมตัวเราจะไป ทำงานนะคะ อากาศช่วงนี้ก็คือแบบแห้งแห้งมากแล้วก็หนาวนะคะ เพราะฉะนั้นแป้งจะลงตัวเนี้ย ค่อนข้างแบบเช้าเย็นหรือทุกครั้งที่แบบล้างหน้าเลยนะคะ นี่ โห มืดมาก นี่คือเช้ามืดนะเว้ย ไม่ได้ทำงานกะดึกนะ <laughs> สั่งเป็นกาแฟปั่นมานะคะ เป็น Coffee Frappe ขนาด medium size มากินนะคะ นั่งรอคุณแม่แม่ไปล้างรถอยู่ แล้วแม่ก็ยังไม่มารับ ทางเราก็เลยสั่งกาแฟ <laughs> ลองแพ็คมาอีกแบบ small size แกฉันกินกาแฟเยอะไปปะเนี่ย ฉันกินกาแฟเยอะมาก เราจะไปดูหูฟังกันนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ Woolworths หรือว่าอยู่ที่ ปั๊มน้ำมัน BP เพราะจำได้ว่ามันจะมีไอ้ห้างเขียวๆอ่ะมันมีส่วนลด เราจะไปดูกันค่ะทุกคน 12นี่มันแบบ ไม่มีอันที่เรา ไม่มีเลยค่ะ ไม่เจออ่ะ น่าจะอยู่ที่ Woolworths แน่ๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Woolworths กัน เพราะว่าจำได้ว่าหูฟัง 8 ดอล เราจะซื้อ 40 ดอลเราก็ซื้อได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเจออันที่ถูกกว่า เราก็ต้องซื้อที่ถูกกว่าดิ ห้างที่คุ้นเคยและเคยคุ้น นั่นไง Woolies ของเรา นี่ไง เราเจอแล้ว ที่มันลดเหลือ 8 ดอล อันนี้แหละ 3.5 เปล่า 3.5 แต่ถ้าเป็นแบบนี้ 33 ดอลจาก 42 อันนี้แหละถูกสุด มีสายด้วย หูหายเดี๋ยวหาคู่ไม่เจอ ไปจ่ายตังกัน อุ้ยเดี๋ยวดูเครื่องสำอางก่อนเล็กน้อย ไปจะถึงตอนกลาง Maybelline ที่เนี่ยแพงกว่าที่ Kmart แล้วก็แพงกว่าที่ Priceline ถ้าเป็นที่ Priceline จะอยู่ที่ 25 ใช่ปะ แต่อยู่เนี่ยก็คือ 26 เออ มีคอนซีลเลอร์ เห็นเครื่องสำอางแล้วรู้สึกแบบมันอยากได้มากอะแต่ใจนึงก็รู้สึกว่าแบบ ถ้าแบบฉันซื้อหมดนี้แบบอื้อหือเงินที่ฉันหามาทั้งอาทิตย์นี้คือปลิวแบบภายในพริบตาแน่เลย เพราะฉะนั้นก็ เอาแค่หูฟังก่อน หาข้ามใจ เดินหนีเดินหนีเดินไปจ่ายตังค์ เบคอน มันกินได้เลยเปล่าอ่ะ มันต้องคลุกก่อนไหม กินได้ กินข้าวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผัดเนื้อใส่พริกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้าวของแป้งนะคะ หลากหลายมาก มีเบคอน มีข้าว มีเกี๊ยวไก่ แล้วก็มีไส้อั่ว อันนี้มองเผินๆ feel คล้ายแบบหมูกรอบเลย คือแบบสีตรงนี้มันเข้มๆไง แต่ว่าน้องเป็นเบคอนน้องไม่ใช่หมูกรอบ แล้วเราก็มาช้อปปิ้งนะคะที่ LD วันนี้ก็คือครึ้มทั้งวัน แดดมีแต่ว่าไม่ค่อยแรง ไม่ค่อยจัดจ้าน ดูดิ เราก็จะไปเอารถเข็นด้วยการหยอดเหรียญเจ้าตัวนี้เข้าไป อันนี้มันล็อกไว้ นี่ตรงนี้มันล็อกไว้ ปาดา เขียนอายไลเนอร์ด้วย พอเลิกงานแล้วก็จะมีเวลาแต่งหน้าแต่งองค์ทรงเครื่องมากขึ้น หน้าก็จะแน่นๆกว่าตอนแบบไปทำงานหน่อย <laughs> แม่ว่าหนูเจออะไร <laughs> แม่ว่าหนูเจออะไร คน เราไม่มี palette ตาล่าสุดเราไปซื้อมีแค่รองพื้นกับแปรงแต่งหน้า แม่หนูไม่มี palette ตาเลยนะ แม่รู้หรือเปล่า Made in Italy สวยอ่ะ 15 ดอลนี่อันนี้น่ารักแม่ได้อันนี้ อันนี้คืออะไร
พอแล้ว อันนี้แนวใส่ใหม่ เสียบลูกชิ้น
ใส่ไม้ตะเกียบ
ใส่อันนั้นน่ะใส่สปาเกตตี้ต้มเสร็จแล้วก็เทออกจากนี่
อ๋อเหรอนึกว่าใส่ไม้ตะเกียบ <laughs> อ๋อ
มันจะได้ มันจะได้ไม่หกออกมา
คนทำกับข้าวเป็นเขาก็จะรู้ว่าอุปกรณ์แต่ละอันมันใช้ยังไง แม่ แม่หนูเจอ
ใส่อะไร
แม่หนูเจอลิปสติกด้วยแหละ Glow Lip Balm แม่ 10 ดอล Can I have it?
ยาวไป
ยาวไป
อันนี้เบอร์เธอมันบ่นี่
เบอร์8เบอร์6เบอร์8 ประมาณนั้นอยากได้
เบอร์ 6บ่
ไม่มีลิปใช้แล้วอะ ไม่รู้จะเอาอะไรทาวันๆคือแบบไม่มีอะไรทาแล้วจริงๆ เห็นไหมหน้าซีดไปหมดแล้ว แม่ซื้อให้หน่อย แม่ซื้อให้หน่อย <laughs> มาดูไข่ เราต้องเช็ค แตกไม่แตก อุ้ยแตก แตก มีไข่แตก
อย่างน้อยมีพวกไข่กันตาย
หนาวหนาว อย่าเรามาโซนเนื้อสัตว์กัน นี่ราคาของเนื้อวัวนะคะ 22 27 6แล้วแต่โซนหมูบด เอ้ย วัวเนื้อวัวบด6เหรียญ อันนี้บีฟ 28 22ทำไมมันต้องมีจุด99ไม่เข้าใจ เอาอันนี้ใช่ไหม
เป็นวีแกนใช่ไหม
วีแกน อยู่เป็นวีแกนเหรอ หรือว่าแค่อยากจะกินเนยที่เป็นวีแกน
ไม่เป็นวีแกน อยากกินเฉยๆมันแซ่บ
อ๋ออ๋อ วีแกนอร่อย ใครบอกว่าใช้ดี เขาบอกว่าใช้ดี ใครบอก <laughs> โอ้ยอันนี้น่ารักจัง น่ารักอ่ะ
Neck and Eye
มันลดความเหี่ยวย่นคอแล้วก็แบบตีนกาไงในแอนไอนะเอาเลย
อันนี้คืออะไรนี่
ไปค่ะ ซื้อแล้วก็เก็บขึ้นรถ ทีนี้เราก็จะเอารถไปคืนนะคะ เพื่อที่เราจะได้เหรียญกลับมา ว้าย แล้วเราก็เสียบเข้าไป เราเอานี้ มันเสียบกับอันนี้ให้มันดัง จ๊บ แล้วก็จะได้เหรียญกลับมา เห็นไหม ฉลาดเนาะ ให้คนอยากได้ตังค์คืน เหรียญพวกนี้มันมีมูลค่าประมาณ2 ดอลนะ ถ้าแป้งจำไม่ผิด บางทีก็เป็นเหรียญ2 ดอลหรือ1 ดอลประมาณนี้ นี่ เก็บไว้ Let's go ตอนนี้เราก็มารอรับน้องนะคะ ซึ่ง น้องเลิกเรียนตอนประมาณบ่าย 2:50 ตอนนี้บ่าย 2:27 ก็จะ เล่นเกมรอ เอ้ย ลืมอวดลิปให้ทุกคนดูมา โอ้ย สวยมาก มันแบบคล้ายๆพวกลิปเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะ ทรงรูปร่างมันเนาะอันนี้นี่ก็เป็นสีมันเลย
ใจละลายอีกแล้วฉัน
โอ้ย สวยมาก นี่ มันจะแบบสีออกอ่อนๆประมาณนี้ เราก็จะเดินเข้าไปรับน้องนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่2 นาทีออดก็จะดังนะคะ ออดก็คือเสียงเหมือนแบบมหันตภัยอ่ะ มันไม่เหมือนออดโรงเรียนที่เมืองไทยอ่ะแก หรือว่ามันเป็นแค่แบบโรงเรียนนี้วะ ไม่แน่ใจ แต่ออดก็คือเสียงแบบ ได้ยินทีไรก็คือสะดุ้ง นึกว่าแบบมีมหันตภัยร้าย หรือว่าแบบเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรอย่างงี้ หญ้าที่โรงเรียนเขียวขจีมาก ดูดิ ว้าย หญ้าเขียวไปไหนเนี่ย แอบไม่ชินหน้าตัวเองเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นตัวเองหน้าแน่นแบบนี้บ่อยๆ เป็นไง เสียงออดน่ากลัวมาก <laughs> นี่เด็กๆเขาก็จะออกมาจากห้องนี้กัน เดี๋ยว
Like them and you can make them like
<laughs> You so cute. ไหนไปดูสิ เธอจำได้ไหมว่ารถหมามีคันไหน Show me. <laughs> นี่เราลงมาฟอรัมกันนะคะ มาช้อปปิ้งเพิ่ม แป้งรู้สึกวิววิวหิวหิวง่วงง่วง แต่จะกินกาแฟก็ยังไงยังไงอยู่ เพราะว่าเพิ่งกินกาแฟไปเมื่อเช้า อันนี้เราจะไปโคกันค่ะ คราวนี้ อาหารทะเล
ใช่ค่ะ
อุ้ยปู อุ้ยดอกไม้ 12 กับ 15 อุ้ยสวยมาก ว้าว ทิวลิปสวยมาก โอ้ยดูดอกไม้สิทุกคน 12 ดอลสวยสดใสมาก นี่ น่ากินมาก
Macaroons.
อันนี้ก็กินช็อกโกแลต
อุ้ยมีผักอบกรอบด้วย เอาแค่นี้พอ พอได้กินกรุบกรุบ
เอาที่ตัวเองกินนะ
721
เอ็นับใครกิน
แก ที่โคลดโหดมาก รองพื้น Maybelline เหลือ 13 ดอล18ว่าโหดแล้ว 13 โหดสุดแม่ จาก 26เหลือ 13 โอ้ยโหดไปไหน ทำไมฉันไม่ได้มาเจออยู่ที่นี่ อุ้ยซูชิอร่อยมากเลยนะ เอาไหนมามี
ไม่เอา
นี่ อันนี้เป็นแบบ spicy นี่
อ้าว I'm sorry ไม่ มันจะเปิด
อืม แบบ นี่เรามาเข้าไป Valley Girl นะคะ โอ้โห วัยรุ่นมาก
ไม่เหลืองข้างหลังเธอ
อันนี้ไม่ อันนี้earth tone ไป
อันนี้
ไม่ อันนี้bright กว่า อันนี้ เนี่ย
เก่ง
อุ้ยแต่มือทำแล้วว้าย น่ารักมาก 34 โอ้ยน่ารักมาก สวย แล้วดี โห อันนี้คือแบบสวยมาก เชิ้ตนี้ดูมีความโอ s คูลมากเลยอะ โอ้ อันนี้ก็สวย มีความชาแนลมากทรงชาโอ้โหตัวนี้คือแบบ feel คริสต์มาสมาก โอ้ยเสื้อตัวนี้เท่มาก feel แบบเพลงชุงปะ เพลงชุงอะไรอย่างงี้ดูดิ อ้อย ตัวนี้น่ารักมาก เป็นดอกไม้29 ดอลเอง แววมากกระติกน้ำกับแก้วน้ำแววมาก อุ้ยน่ารักอ่ะ ของตกแต่งเยอะมาก เหนื่อยแล้ว ช้อปปิ้งจนเหนื่อย <laughs> ช้อปปิ้งจนเหนื่อยมากแบบ
แกง
เหนื่อยแล้วแก เหนื่อยแล้ว เหนื่อย สภาพ เอาว่าเราอยู่ไหน เราอยู่Woolworths กันละค่ะ อันนี้คือ Game World นี่คือ Game World นี่คือ Game World นี่คือ Game World ค่ะ ไม่ก็ chest feel แฮร์รี่พอตเตอร์มากนี่ feel แฮร์รี่พอตเตอร์มาก Queen's Gambit ไปค่ะ สถานีต่อไป Kmart ลุย blazer ตัวนี้สวยมาก 40 ดอลสวย พูนมาก ออกจากบ้านมาตั้งแต่บ่ายปะ แล้วตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มแล้วก็คือเต็ม เต็มรถค่ะ ตอนนี้เต็มรถ ใช่ ถ้ามา Kmart แล้วไม่เสียเงิน แปลว่ามาผิดที่ ไปร้านอื่นก็ไม่เสียเงินเยอะเท่ากับมา Kmart และถ้าไป Kmart จะต้องได้สักอย่างติดไม้ติดมือออกมา ไม่มากก็น้อยต้องได้เงิน เออจะต้องได้สิ่งของออกมานะคะ ห้างก็คือปิดหมดแล้วอะแบบแทบจะไม่มีคนแล้วอะแก เราอยู่กันแบบตั้งแต่คนแบบแน่นๆใช่ปะจนตอนนี้เขาแบบปิดไปหมดแล้วอะเออห้างที่เนี่ยคือปิดเร็วมากเลยนะทุกคน โอ้โห โล่งมากเลยนะคะ เวลานี้คือแบบแกมาช้อปปิ้งตั้งแต่คนแบบรถก็คือจอดเต็ม จนตอนนี้ก็คือโล่งถ้าสมมติเทียบเป็นตลาดอย่างเงี้ยจนตลาดวายหมดแล้ว สภาพนะคะ เหนื่อยมาก เหนื่อย รู้สึกว่าเมื่อวานหรือเมื่อเช้า ฉันบ่นว่าแบบฉันอยากไปช้อปปิ้งแล้วฉันก็แบบได้ไปช้อปปิ้งแล้วฉันก็เหนื่อยมาก ไม่สามารถถ่ายต่อได้แล้ว ขอจบ vlog one day ไปเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย